เพลินเลยดิเรา ตาย ตายโอเคเพื่อนสวยมากตายมา มีอีกเปล่าขวาบนเรามี ตาย ตายโอ้ยเยอะจังเลย มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกแล้วโยโห ไม่เหลือแล้ว ยังมีอีกเหรอโอ้โห จุดเกิดมา หมดตี้สปอร์ตโอ้โหยิงมันมาก สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผมก้องซ่ากันอีกแล้วนะครับวันนี้ทางกันในเกม Battlefield V ครับวันนี้จะพูดถึงปืนหนึ่งที่เรียกได้ว่า โดนแบน เรียกว่าเกือบทุกเซิร์ฟที่เราเล่นเป็น community คือโดนแบนหมดนะครับสำหรับปืนที่เรียกว่าเป็นปัญหา <laughs> เรียกว่าเป็นปัญหาที่สุดเลยนะสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผม Type 2A นะคือเป็นปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่รัวมากๆนะครับผมโอเคซึ่งก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับเกมเมอร์ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากและตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Apex Legends Mobile นะครับเติมเงินผ่านทาง Codashop นะครับโดยผ่าน Coda Cash นะครับรับเงินคืนทันที 10% นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่เล่น Apex Mobile นะฮะเติมผ่าน Codashop บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมอย่าลืมจัดกันเลยนะครับใครเล่น Apex Mobile ห้ามพลาดฮะ หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของปืน Type 2A นะครับก็เป็นปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่ไวมากซึ่งจริงๆสามารถอัพได้ไวกว่านี้นะเป็น 1,200 นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าแค่ 1,028 นี่ก็ไวมากแล้วเลยเพิ่มจำนวนกระสุนแทน เพราะงั้นกระสุนก็จะน้อยลงมาแต่ว่าลั่นรัวคือจริงๆผมว่าแค่นี้ก็ลั่นรัวมากแค่นี้ก็ เจอ 1-1 นี่คือสู้ลำบากมากนะครับซึ่งผมก็เน้นอัพตามนี้เลยนะฮะเราไปดูเซิร์ฟกันดีกว่าว่าจะมีเซิร์ฟไหนให้เราเล่นบ้างเพราะส่วนใหญ่เซิร์ฟจะแบนปืนนี้เกือบทั้งหมดนะเท่าที่ผมดูมานะครับน้อยมากครับที่จะไม่แบนนะฮะอย่างเซิร์ฟนี้ครับ Breakthrough ซึ่งปกติผมเล่น Breakthrough ตลอดนะ Advanced ครับแบนไหมฮะไอ้เซิร์ฟนี้ไม่แบนนะครับดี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 แต่เกมนี้รู้สึกว่าเขาแบนเป็นปืนไม่ได้ใช่ไหมแบบใช่ปะผมไม่มั่นใจแต่ผมเคยเจอนะไหนผมลองเข้าเซิร์ฟดูซิว่า จะได้เล่นไหมกระบอกนี้ โอเคแบนไหมเอ่ยไม่แบนนะครับดีแล้วฮะคือมันเป็นปืนที่ <laughs> ปืนโกงอ่ะปืนโกงปืนเกรียนนะฮะยอมรับเลยฮะโอ้ใจเย็นเพื่อน โอเค มาเลยนะครับพี่รอก่อน หน้าตูนี่นาโอเคบอกแล้วปืนนี้ปืนเกรียนนะ แล้วก็แรงเวอร์ๆนะ ติดกล้องซะหน่อยฮะกดค้างไปก่อน กระสุนหมดแป๊บนึงนะโอ้โหไม่ไหวแป๊บนึง <laughs> เยอะมาก คือในนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบนครับแต่ว่าถ้าแบบสมมติมีการแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่ามันเป็นปืนที่บอกหลายๆคนบอกว่าเป็นปืนที่แบบไม่ต้องใช้ฝีมือเล่นอ่ะแค่เล็งเป้าให้โดนก็โดนแล้วเพราะปืนมันเล่นง่ายมากนะครับผม เกิดมากับเพื่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปเล่นแบบอะไรนะเหมือนแข่งอะ Battlefield อะ คือแบบ เจ้ยคือแบบทุกคนต่างบอกว่าแบนนะปืนเนี้ยอย่าเล่นนะมันโกงไปนะมันแบบ <laughs> คือคิดสภาพถ้ามันไปอยู่ในมือคนที่แบบเก่งมากๆครับเขาจะยิงแบบ หน้าสั่นกันหมดเลยบอกเลย <laughs> อย่างปืนเนี้ยก็แพ้แค่ระยะเดียวนั่นครับคือระยะไกลแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะคือมันไม่ได้แพ้จนถึงขั้นที่แบบว่าสู้ไม่ได้อะมันก็ยังสู้ได้อยู่นะครับถ้าจะเล่นจริงๆอะนะ อะไรเพื่อนนี่ขนาดเขายิงก่อนนะฮะนี่เขายิงก่อนนะ เรายังยิงเขาตายเลยนะ มาแน่เชื่อผมอย่างนี้มาแน่เราสไลด์มานี่เยอะเฮ้ย สวัสดีเพื่อน อู้ วู้ มาเปล่า มาข้างบนดีกว่า ผมยิงอะไรผมเนี่ย reload ข้างหลังข้างล่างมีคน โอ้โหเยอะไป <laughs> เมื่อกี้ตื่นเต้นเลยฮะอ้อมมาข้างหลังได้นี่คือเยอะมาก เกมแรกเราถือว่าเรามา warm ก่อน <laughs> warm มือก่อน นะฮะ คือผมเชื่อว่าเป็นปืนที่หลายๆคนที่เล่นเกมเนี้ยแทบจะหยิบมาเล่นทุกคนเพราะว่าเป็นปืนที่แบบว่า OP อ่ะเอาพูดตรงๆมัน OP มากครับอ้าวอะไรวะ ชุบลำบากเลยวะข้างหน้ามีคนอยู่นะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมุนตัว ชุบขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาให้โอกาสมาตายอีกรอบ เล็งรอก่อนมุมนี้เล็งได้อยู่ ตายนี่คือระยะ กลางๆนะครับแต่ถ้าไกลมากก็คงไม่ไหวเหมือนกัน ยิงมาก่อนผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะ ชุบไม่น่าชุบได้ปะลองชุบดูฮึบชุบมาแล้วโดนยิงตายฮาเลย โอเคมีตัวนึงอยู่ข้างหน้า ตัวไม่ตายเอ้าซ้ายยิงโถเอ้ย <laughs> ก็ยังดีปืนพกยิงแล้วเมื่อกี้ ซ้ายน่าจะมีตัวใช่ไหมผมว่า ถ้าอ้อมซ้ายมันน่าจะดีขึ้นนะโอ้โหนี่ก็ยิงเพลินเลยดิ นี่ครับระยะนี้บอกเลยว่าเหมือนได้แค่ต่อนะฮะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆนะยอมรับเลย โอ้ยเห็นไหมฮะระยะนี้คือบอกว่ายังไงก็สู้แอสซาไม่ได้นะครับต่อให้ดีแค่ไหนฮะระยะนี้ก็สู้ไม่ได้แต่ว่าในด่านแคบๆแบบนี้ผมว่าปืนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะยิงมันดี เราเสียจุดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอศัตรูดันกลับมาดันมาก่อนนะแล้วจะ เรียกว่ายิงในส่วนของศัตรูให้มันกันไปเลยฮะ แคมป์ดีกว่าแคมป์เอาแล้วเพื่อนออกตายข้างนอกไม่ชุบแล้วกันฮะมาออกไปชุบก็ตายแน่ ไงล่ะระยะนี้ก็ยิงได้เยี่ยมมากเพื่อน โอเคโอ้โหมาเป็นลูกเลย สู้ได้ทุกอย่างอ่ะอย่าอันนี้ก็พอ อย่าอาร์พีจงอาร์พีจีก็พอน่าตูป่ะน่ะ ใช่ด้วยครับ <laughs> ใช่ด้วยครับศัตรูจริงๆด้วย สไลด์มาเลยสไลด์มาเลย ออกอุ๊ย4 วินาทีแปลว่าไม่ให้เน้นดันไม่ให้เน้นดันไม่ให้ดันออกไปข้างนอกปกติมัน10 วิใช่ไหมนี่ให้แค่5 วิเองถือว่าน้อยมากนะ ตัวท้ายเกือบตายอยู่โอ้โหนัดเดียวนัดเดียวไม่นัดเดียวอ่ะหลายหลอดอยู่ครึ่งหลอดอยู่ <laughs> นัดเดียวเฉย เรียกว่าเป็นเรื่องปกติของหลายเกมนะเอ้ยมันนัดเดียวแล้วเพื่อนมันนัดเดียวแล้ว <laughs> ยิงไปโอ้โหครึ่งแม็กยังไม่ตายเลย <laughs> แม่นะครับใครเล่นกับเพื่อนนี่ผมเชื่อว่าน่าจะเจอเหตุการณ์นี้กันเยอะนะครับ มาซ้ายกันเหรอ ส่วนใหญ่ปืนนี้จะมีผลมากๆพวกด่านนั่นอ่ะด่านอะไรนะรถไฟใต้ดินอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าด่านนั้นอ่ะ โคตรสุดขี้โกงแต่ด่านนั้นลูกซองก็โกงเหมือนกันนะแต่ลูกซองมันนัดเดียวคือไปเลยไง ตายไปตัวหนึ่ง นี่มีคนเหรอ ฮะ ฮะเลือดไม่ลดเลยเหรอแล้วยิงเมื่อกี้ผมยิงโดนใครวะ ออกไปก็ตายฮะ ขึ้นบนดีกว่า ตายเพื่อน โอ้ยไงปืนเดียวกันเลย <laughs> reload ก่อน โอเคมีคนจะข้ามมา หามุมเล่นก่อนมีคนยิงมาด้วยไอ้หยอไปเลยดิ ออมเลยแล้วกันฮะ มองอะไรเพื่อนแม่จะเรียกของอะสิรู้เห็นอยู่ เห็นอยู่นะว่าจะเรียกของอะ ตายหนึ่งสวย มาเล่นที่เดิมละ ตายมาดิครับ ผมว่าปืนโกงฮะแบนทุกเซิร์ฟแต่เซิร์ฟนี้ไม่แบนสนุกสิครับ วิ่งก่อนเลย ยิงควันก่อนด้วยโอเคสไลด์มาอ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้กำลังมันเลย หมดแล้วเหรอครับว้ายกำลังยิงมันๆเลย ยังไม่หมดเหรอโถนึกว่าหมดแล้ว เราก็ว่าเพื่อนอยู่ข้างล่างนี่นะเมื่อกี้ อ๋อเราเสียบีแล้วฮะ กลัวที่ไหนโอ้ย โอ้โหฝั่งนู้นเราโดนหลายฝั่งอยู่นะ บีมีคนขวามีแน่นอนตายไปเลยเพื่อน ฝั่งนี้ก็น่าจะมีปะผมว่ามีนั่นไงโอ้โหศัตรูนั่นไง ตายสวยมากข้างหลังเพื่อน ตายโยนยาไปก่อน โอเคมีปะ เน้นสแปมครับระยะนี้ขอกระสุนนะเพื่อนขอบคุณครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเค ตาย ยิงเพลินเกินห้ามใจสวัสดีเพื่อนๆ สวยข้างหน้ามีอีก มันจะยิงไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ยิงเพลินเกินห้ามใจสุดๆเลยครับถึงว่าเป็นปืนที่ถูกแบน <laughs> เพื่อนชุบมาแล้วมาลุยต่อเพื่อนกระสุนมาแล้วแป๊บนึง ข้างบนมีคนปะ เอายาไปเพื่อน นะฮะโดนมาแล้วโดนมาแล้ว ตรงแต้มไม่ช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้ ตายมีอีกตัวแล้วเมื่อกี้ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย มีคนวิ่งมา ตายไอ้ยามันจะโดนแบนไหมครับ ไม่โดนล็อก กลัวที่ไหนเดี๋ยวยิงก่อน ลุกขึ้นมาเพื่อนให้โอกาสมาตายอีกรอบ อันชุบเพื่อนที่น่าได้ หรือไม่ได้วะ ไม่ได้ <laughs> โดนลงมาโอ้ย เอาบอยเอทียิงผมเลยครับ แต่ปืนนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่แบบว่าเราจะไม่เจอพวกโปรเล่นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าระยะไกลมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อย่างที่ผมบอกเนาะคือระยะไกลอาจจะเรียกได้ว่าใช้ลำบากมากเพราะว่าปืนมันค่อนข้างกระจายดังนั้นก็จะเป็นปืนที่โปรไม่เลือกใช้ <laughs> โปรไม่รู้โปรไม่เลือกใช้อะไร เรียกว่าโปรจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่ pro player ครับมันไม่ค่อยเลือกใช้เท่าไหร่เพราะว่าปืนมันค่อนข้างระยะไกลนี่คือแบบกดค้างไปเลยคือแทบ คือต้องแบบแทบจะหมดแม็กอะครับถึงจะตายตัวหนึ่งนะเพราะว่ามัน ใช้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ อ้าวนึกว่าศัตรู ลุกมาเพื่อน ตายไปเพื่อน ตึ๊ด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 ชุบทำไมล่ะเพื่อนฮะชุบทำไม โอเค ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ มันระยะนี้ก็พอยิงได้อยู่ หาอะไรอะหาอะไรเรา มีอีกปะ หมดแล้วบ้างเนี้ย I think about it นะครับ ยังได้อยู่ จะหมดกระสุนผมว่าหมดแล้ว โอ้มุมนี้เล่นลำบาก โอ้ยเยอะเกิน เล่นยังไงมันก็โหดอ่ะแบบไม่ว่าจะเล่นเกมไหนด่านไหนนะเพราะว่าอย่างพวก Breakthrough อ่ะมันเป็นด่านที่เราต้องวิ่งใส่อยู่แล้วเนาะดังนั้นนะครับการเล่น <laughs> ด่านพวกนี้ครับใครได้ปืนนี้มาบอกเลยว่าคุณจะกลายเป็นผู้เล่นอันทรงคุณค่าแน่นอน หามุมเล่นดีๆฮะคุณจะยิงสนุกสนานเลยผมบอกเลยนะฮะข้างหน้ามีคนปะ ตาย ฝั่งนี้มีคนขวาก็มีใช่ไหม ซ้ายมาก่อน ตายขวามี เพลินเลยดิเรา โอ้รถอุ้ยเพื่อนศพเพื่อนศพศัตรู <laughs> ตกใจ ไปไหนล่ะ มีอีกปะ ตายสวย ฮิวก่อนน่าจะเยอะอยู่ โอ้จรวดมาลงมองไม่เห็น ตายโอเค เอาเพื่อนตกใจเพื่อน <laughs> ตกใจขอโทษ ยิงเร็วไปหน่อยโทษที ไม่ตาย ตายโอเค reload อ๋อจะหมดละจะหมดละ นิดเดียวเท่านั้น แต่ตายว่ะสวยอยู่ครับสวยอยู่ยิงไปก่อนหนึ่งลูก เอาศัตรูนี่ว่ะตาย อุ้ย ยิงแล้วนึกว่าตายแล้วจรวดลงพอดีเบลอเลย จรวดแล้วเพื่อนเราเรียกใช่ไหม ตายสักที โอ้ระเบิดไฟใครเนี่ยระเบิดไฟเพื่อนใช่ไหมใช่ สวัสดีเพื่อนโอ้ยไม่ทันโอ้แต่จรวดเพื่อนสวยสวยมากครับ ต้องดันเข้าครับ ดันเข้านี่ก่อนเลยนะ ตาย มีอีกไหม มาเลย เรียกว่ายิงกันหน้าสั่นเลยผม ข้างหน้ามีคนปะถ้าจะมีแหละ ตายหนึ่งเพื่อน ตายสี่ตัวแล้วเนี่ยมีปะ ยังจะมีอีกเหรอครับโอ้ หมดแล้ว reload โอ้ยไม่ไหวครับข้างหลังก็ยิง objective สุดท้ายครับผมแล้วเกิดอย่างไกลเลยครับผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ แต่ยิงมันดีนะชอบชอบชอบ เข้าไปแล้ว จริงๆการที่เป็นหัว squad ก็ดีอย่างหนึ่งนะโอเคจบเกมไปลุยกันต่อหนึ่งเกมครับเราเก็บทั้งหมด67 kill นะครับแทบจะอันดับ2ในทีมฝั่งเราเลยนะ <laughs> นี่ขนาดเราเข้ามาเกือบท้ายเกมแล้วนะครับไปลุยกันต่อดีกว่าปืนมันโหดจริงผมว่าเลย ได้ best squad ด้วยครับ <laughs> Deploy มาแล้วปืนนี้ที่เรารัก กับการที่มันจะต้องโดนแบนทุกเกม <laughs> สุดยอด โอ้โหดูฮะปืนสีสวยมากมั่วหมดนะแต่งมั่วหมดแล้วไป let's go ยิงควัน ต้องยิงควันไว้ก่อนฮะจะบุกเข้าต้องยิงควัน ลุกขึ้นมาเพื่อน let's go ลุย ไปครับ มีคนยิงเหรออ๋อศัตรูไม่ยึดแล้วนี่หว่าน่าจะหนีแล้วจริงๆจุดแรกนี่เป็นจุดที่กันยากนะ สำหรับฝั่งกันน่ะ ค่อนข้างกันยากเลยแล้วใครยิงมาวะ รถถังเหรอ ไม่ใช่นี่นะ ตายโอ้ยขวายิงมาแอบก่อน ยึดเอาไว้ฮะยึดจุดก่อนยึดจุดก่อน ยึดจุดเรียบร้อย โอ้โห ขออย่างกว้างนอนก็โอ้โหโอ้โหศัตรูอยู่เต็มหมดแล้วตอนนี้ มันยังแค่จุดเริ่มต้นครับ นะตอนนี้ปืนนี้ยังไม่ค่อยพังอาจเพราะว่าด่านมันเพราะว่าจุดแรกๆมันกว้างครับพอแรกๆเกิดมากับเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราเล่นขวาสุดเลยเหรอ ก็ดีนะ เราก็ต้องค่อยๆดันเข้าไปฮะ ต้องยิงควันไว้ก่อนฮะเน้น ทำระยะครับ ข้างหน้ามีตัวหลบก่อนสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ขอเข้าใกล้กว่านี้ เพื่อนเอาเพื่อน โอ้เพื่อนเราเองนี่นะ เพลินไหมเพื่อนชุบได้เหรอ ได้ได้เนาะโอเคนะ ลุกขึ้นมาสวย มีอีกปะ มีหรือเปล่าฮะทุกคนต่างหามุมยิงฮะแต่ระเบิดนี่เราหมดแล้วอะลำบากอยู่ โอ้ฝั่งนู้นยิงมาสบายมากไม่น่ารอดอะผมวิ่งอย่างนี้รอดเฉยวะ ต้องเข้าช่องนี้เท่านั้น โอ้ยตกใจเลย วิ่งเข้ามาใหม่ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่ยอมแพ้ มีคนอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ <laughs> แม่ ตายโอเค ตายป่ะเพื่อน ขวาน่าเยอะอยู่นะ เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ตายเอาละเคครับเอาละเคครับเอาละเคครับ คือถ้าเราเข้าช่องนี้ได้ก็โอเคละจริง เข้าช่องนี้ได้ละนะครับ เอา A ก่อนโอ้เพื่อนเรา burn ไว้ burn เพื่อนเรากดไฟไม่หยุด โอ้ยศัตรูก็กดไม่หยุดเช่นกัน ก็ว่าใครยิงมาอ้อเลยเพื่อนสวัสดีครับโอ้ Oh my god <laughs> เต็มหน้า เห็นต้องดันขึ้นบนนะต้องดันขึ้นฝั่งนี้แต่ก็ต้องระวังขวาเหมือนกันนะ ตายหนึ่งโอ้โหไปยังไงดี ไปยังไงดีให้ทาย วิ่งขึ้นยังไงก็ตายฮะต้องวิ่งลงอย่างเดียว ผมโดนทั้งหน้าข้างหลังเลยคราวนี้ มีศัตรูยิงมาด้วยฮะวิ่งสไลด์เข้ามาเลยดีกว่าครับเพื่อน ตายก่อนเลย บุกก่อนตายก่อนตายก่อนได้เปรียบมีเปล่า ตายโอเค วิ่งใส่แล้วมาข้างหน้ามีตัวฮะ ตายมา มันต้องวิ่งต้องวิ่งเคลียร์อย่างเงี้ย ไม่ตายด้วย โย่ ไอ้ โอ้ ยังไงเดียกระสุนก็ reload <laughs> สวัสดีครับ โอเคครับผม reload ก่อนนะ ตาย หน้าเหมือนจะมีตัว สวยรถถังเข้าแล้วจะต้องอย่างนี้สิวะมันต้องอย่างนี้สิเพื่อนเดี๋ยวผมจะช่วยคุ้มกันนายเอง ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้องมา เนี่ยจุดเกิดมาเนี่ย เกิดไม่หยุดเลยโอเคเฮ้ยได้จุดแล้ววะในที่สุดครับ <laughs> เล่นมาตั้งนาน ขวามีโอ้ย รถถังศัตรู เดี๋ยวยิงควันไปก่อน เน้นระยะใกล้ฮะ ตายหนึ่งสวย reload ค่อยๆเข้าตีค่อยๆเข้าตี ตายหนึ่งสวยเพื่อนโอ้มีก็โอ้โหนอนยิงเพลินๆนึกว่าตายแล้ว ฝากยึดด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปเคลียร์คนให้ คือถ้าข้างบนเราไม่เคลียร์ฮะมันก็ยังวิ่งมายิงเราเรื่อยๆฮะ หลบได้ ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบใครก็ชุบกัน โอ้โหซ้ายขวาเลยเว้ย เล่นปืนเดียวกับผมเลยครับ กดไปเลยกดไปเลย ข้างหน้ามีคน โอ้โห นี่ก่อน อ้าวไงผมปาแม่นกว่าเพื่อนโทษที วิ่งใส่ครับโอ้ถ้าแคบๆเนี่ยชอบเลยฮะปืนนี้ เป็นขนมเลยผมเนี่ยเป็นขนมให้เขายิงฮะ โอเคครับไปก่อนฮะวิ่งใส่แล้วมา อุ้ย กำลังกดยาอีกแล้ว timing พลาดจริงครับผม timing พลาดบ่อยฮะอุ้ยตัวลอยเลย ตีเข้าแล้วนะ ตายครับ let's go บอกแล้วว่าด่านนี้แรกๆอาจจะไม่ค่อยเดือดมากนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจผมว่าด่านมันค่อนข้างกว้างนะข้างหน้ามีคนอยู่นะฮะ โอเคครับ reload น่าจะมีอีกระเบิดไปเลยเพื่อน ตายเปล่าสวย อีกสักบึ้มหนึ่งไหมมีคนนึงอ่ะน่าจะมีคนอยู่นะ ซ้ายมีตายฮะสวยฮะ ยึดเรียบร้อยปะ โอเคฮะ sector ต่อไป ยิงควันไปก่อนโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปก่อนได้เปรียบก่อนนะ โอ้ได้ตัวหนึ่งฮะแล้วก็โดนขวายิงเอาเพื่อนวิ่งเข้ามาในช่องแล้วนี่หว่าผมเข้าต่อเลยแล้วกันฮะ โอ้ยิงกันดูเดือดมาก อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังนี่ครับ มีรถถังด้วยว่ะเอาก็จะ ไปโดนกดโดนตัวเป็นภาษาไอ้บ้าเอ้ยโอ้เพื่อนเรานี่ <laughs> สายอ้อมจริงๆนะอ้อมไกลมากครับโอ้โหวิ่งกันแบบระยะทางมีให้แค่ไหนก็วิ่งไปตามนั้นเลยนะ เอาก่อนเลยลุง โอ้นี่ยิงเพลินเลยดิยิงเพลินกับห้าใจแม่อยู่บนเอฮะยิงเพลินเลย ตายโอเคโอ้มาแล้วฮะเพื่อนเราดันกลับแล้วครับ ขอไปก่อน ขึ้นมาเคลียร์ข้างบนก่อน <laughs> อะไรครับคราวนี้รถถังศัตรูป่ะน่ะ รถถังศัตรู สวัสดีเพื่อน โอ้ โห เพลินเลยดิเรา reload ก่อน ตายสวยเอ้าเพื่อนรีบตายไหมอ่ะโถ่เอ้ยสัตว์จะยิงเคลียร์ให้แล้วเดี๋ยวจะมาชุบเพื่อนเราหนีไปก่อนแล้วหนีไปเกิดแล้ว ประตูน่าเห็นหมดแล้วล่ะ ตาย เข้าในดีกว่า อุ้ยตกใจ ปีนได้ไหม มีคนหรือเปล่าโอ้โห มีแหละเยอะเลย ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไปฮะค่อยๆไต่ขึ้นไปมาเนียนมาเนียน reload เนี่ยขึ้นบนฮะขึ้นบน ตายโอเค <laughs> เนี่ยขึ้นบนมาเนี่ยขึ้นบนมา มันไม่มีแล้วเหรอข้างหลังมี ไม่ตาย มารู้ว่าผมอยู่นี้ ปืนยิงเครื่องบินฮะเอาปืนยิงเครื่องบินก่อน เพลินเลยดิเรา ตาย ตายโอเคเพื่อนสวยมากตายมา มีอีกเปล่าขวาบนเรามี ตาย ตายโอ้ยเยอะจังเลย มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกแล้วโยโห ไม่เหลือแล้ว ยังมีอีกเหรอโอ้โห จุดเกิดมา หมดตี้สปอร์ตโอ้โหยิงมันมาก โอ้ย เมื่อกี้คือยิงแบบโคตรสุดมัน ตรงนี้มีคนเหรอ มีคนอีกแล้วตาย ข้างในไม่มีคนเลยนะ อยู่ได้แล้ววะ ไม่มีคนก็แย่แล้วโอ้โหยิงสุดมัน หมดแล้วปะ โอเค ยึดจุดได้แล้วครับเคลียร์หมดละ <laughs> เมื่อกี้ยิงอยู่คนเดียวเลยครับโอ้โหไฮไลท์จัดๆเลยช็อตเมื่อกี้ เอ้ย เยี่ยมมากเพื่อนขอบคุณที่ไปโดนกระสุนก่อนแทนผม <laughs> โอเคฮะศัตรูอยู่ข้างหน้าฮะหนึ่งตัว ไปไหนอะเรา โอ้ยโดน sniper ระยะไกลนอนอยู่ ถ้าตี A ได้ก็น่าจะสบายอยู่ ปืนเรานี่เข้าตี A สบายอยู่นะเพราะว่า มันเป็นปืนรัวนะฮะมันเป็นปืนแบบระยะใกล้ฮะ อย่าง B ก็เล่นลำบากฮะแต่ตอนนี้เข้าแล้วครับมาที่ A กันแล้วครับปาระเบิดไปก่อนหนึ่งลูกเลยฮะติดระเบิดตัวเองตายฮะวิฮาเลยคอนเทนต์ บึ้มไปก่อนฮะเข้าข้างในครับผม อ้าวไม่มีศัตรูเลยเหรอ สวัสดีเพื่อน โอ้ยหยอนอนก่อน อ้าวเคลียร์แล้วเหรอ จุดต่อไปอ่ะมันแน่อะไรวะเนี่ย มีคนยึดป่ะอุ้ยตกใจ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันเลยนะ ยิงไปก่อนนะตายด้วยว่ะแป๊บนึงกดผิด reload อ๋อกำลัง reload เลย อ้อมมาอ่านถูกกระบาลนี่ครับอ้าวตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายดิก็ว่าทำไมตายนึกว่าตายแล้ว ตายสวย reload อ๋อยิงอะไรผมเนี่ย จะลงมาเก็บกระสุนซะหน่อย น่าจะยึด B ได้แล้วครับ เรียบร้อย ขอให้ต่อไป โอ้โดนอ๋อข้างบนนะเพื่อนเราเคลียร์ข้างบนถือว่าดีอยู่ สวัสดีเพื่อนว่าหมดไปก่อนหนึ่งลูกเฮ้ยติดวิ่งติดวิ่งติดหินเยี่ยมไปเลย ประตูกลับมาแล้ววิ่งกลับมาปะ อุ้ยไม่ตายก็มา สไลด์มาแล้วจ้า เข้ามาก่อนหนึ่งลูก กดไอตัวนอนๆยิงเนี่ยแหละ ระยะนี้เราสู้ไม่ได้ ปาไปแล้วระเบิดมีตูป่ะมีแหละไม่มีสิแปลก นั่งเนียนอีสปอร์ตป่ะ ตายเพื่อน reload ก่อนงงใครยิงใครยิง มีป่ะ เอ้าอยู่ไหนอะครับมันนอนอยู่เหรอหาไม่เจอ ข้างหน้ามีคนแน่ๆเลยเพลินเลยเรา วิ่งเข้าบีดิครับ สวัสดีเพื่อน มีอีกแหละ โอ้ยจะยิงกะจะยิงซ้ายเสร็จยิงขวาต่อ <laughs> ยิงไม่ทันต้องเข้าตีต้องเข้าตีต้องเข้าตี ตาย ตายสวย reload ก่อนกระสุนหมด ยัดแม็กใหม่เข้าไป หมดแล้วเหรอ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนอนเนียนนอนเนียนเลยนะเพื่อนนะนอนเนียนเอเอาเอโดนสไลด์มาแล้วจ้า ระเบิดระเบิดระเบิดผมเหรอ นอนก่อน รถถังออกมา โอ้ย โอ้โหบอกเลยว่าเพื่อนเราได้เข้ามาแล้วฮะ ได้สุดๆ โอ้โหข้างบนข้างบนมันโอ้อยู่ข้างบนกันนี่เองฮะก็ว่าใครยิง อยู่นู่นยังไงล่ะกดค้างไปก่อนเลย reload ตาย มีปะ ก็มาดิก็มาดิครับ น่าจะมีอีกน่าจะมีอีก อยู่ข้างบนนี่แหละ อ๋อสวย เรียบร้อยไปบีต่อ <laughs> วนกันไปวนกันมา ลุกขึ้นมาต่อหน้าต่อตาผมเลยไม่ได้ไม่ได้ แต่การเป็นหมอแบบเราโอ้เพื่อนโดน โอ้อะฮะคิวฮะ kill in action โดนอะไรอ่ะ kill action นี่โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ what <laughs> โอ้มันสแปมระเบิดไม่หยุดเลยวะเฮ้ย เอามั่งดิเพื่อน บึ้มยังโอเคบึ้มแล้วนะ กดค้างไปเลย โมยังอ่ะ ยังอีกเหรอ โอ้ยพยายามแล้ว บีมีคนแน่นอนหนึ่งตัวก่อนเลย นึกว่าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเรานะ โอ้ได้สองตัวได้อยู่ วิ่งใส่ดิครับรออะไรล่ะฮะ ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบอ้อมมาก่อนนะฮะ โอ้ ไม่ต้องชุบได้ไหมอ่ะโอ้โหเยอะจังเลยโอ้สไลด์ลงมาสไลด์ลงมาโอ้ somebody help โอ้โหแล้วผมลงมาอย่างนี้ โอ้โห ไม่ได้ยิงใครเลยผม สไลด์ลงมาแบบหล่อเท่กันอีกแล้ว ตายเป็นหนึ่งแล้วนะครับ มีคนมาอีกเหรอเยี่ยมเบิดไปก่อนหนึ่งลูกมากันอีกที่เอาแล้วนี่อะไรเนี่ยไม่เห็นไม่เห็น โอ้นี่เยอะไป <laughs> นี่ก็เยอะไป จรวดใครมาลงอ่ะอ้าว อย่าบอกนะ ผมว่าใช่ You have ban and kick and ban เดี๋ยวดูนะฮะ เชื่อผม ใน3 2นี่ครับ ban and kick ครับผม R5 เลเวลห้ามเกิน200ครับผมก็ตามนั้น ว่าแล้วว่าต้องโดนนะโอเค ตามนั้นแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ <laughs> ก็สำหรับ Type 2A นะเป็นอีกหนึ่งปืนที่ เรียกได้ว่า มันโหดจริงๆมันใช้ได้ดีมากแล้วมันในระยะใกล้ๆนี่คือบอกเลยว่าแทบจะเป็น อันดับหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่แบนกันเยอะเพราะว่าไม่ค่อยอยากให้เล่นเพราะว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆคือ ถ้าคุณไม่แม่นจริงอ่ะเจอกระบอกนี้มากดค้างอ่ะโอกาสสู้ได้คือน้อยมากแต่ก็สนุกดีนะครับผมว่าจะโดนแบนก็ตามนั้นแหละฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับเป็นใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นั้นครับสวัสดีครับ